ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ วันนี้ก็มาต่อ เรื่องของท่อครับ ผมใช้ท่อแบบไหนครับ เติมเทอร์โบครับ มาดูเลยครับ ท่อดูดออกจากกองผมใช้เป็นท่อ2 นิ้วครึ่งครับ แล้วก็ท่อส่งครับ ท่อส่ง ผมใช้เป็น2 นิ้วครับ ท่อส่ง2 นิ้ว ท่อไอปากเทอร์โบก็เป็น2 นิ้วแหละครับ แต่ว่าผมใช้ท่อดูดเป็น2 นิ้วครึ่งครับ เราติดเทอร์โบแล้ว เราจะดูแลรักษายังไงครับ ลืมอีกท่อหนึ่งครับ ท่อไปกรองอากาศครับ ท่อจากนี้2 นิ้วครับ ก็มาตรงนี้ครับ จับตรงนี้เป็น2 นิ้วครึ่งครับ ตรงนี้เนี่ย เป็น2 นิ้วครึ่ง จับกับหูกระจก พอดีครับ ก็มีคนถามอยู่ครับว่า เราติดเทอร์โบไปแล้ว เราจะดูแลยังไงครับ ไม่ให้เครื่องร้อนครับ เรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เอาง่ายๆว่า ผมแนะนำเลยครับ1 ปีครับถ่ายทิ้งเลยครับ1ฤดูกาลครับ เราเปลี่ยนเทอร์โบทีนี้ เราใส่เทอร์โบทีนี้ จากรถที่ไม่มีเทอร์โบครับเป็นรถธรรมดามา เรามาใส่เทอร์โบทีนี้รอบเครื่องมันจะจัดขึ้นครับ งานไถก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับรอบไอเครื่องมันจะไม่จัดมาก แต่ว่าไปเจองานปั่นนะครับ เครื่องมันจะรอบจัดมากครับ เราจะทำยังไงครับ น้ำมันเดิมมันเป็นน้ำมันเบอร์15-40ครับ ทีนี้มัน ด้วยสภาพอากาศมันร้อนด้วยทีนี้เครื่องมันก็จัดกว่าเดิมครับ มันทำให้ เครื่องร้อนครับ น้ำมันเครื่องมันก็จะ15-40มันก็จะ ความหนืดมันยังน้อยอยู่ครับ น้ำมันเครื่องเวลาโดนความร้อนเบอร์15-40มันจะ เหมือนน้ำเลยครับทีนี้มันก็จะมาออกตรงนี้ครับ มันจะมาออกตรงนี้ออกตรงฝาวาล์วแล้วมาออกตรงนี้ แล้วมาซึม มาตรงนี้หน้าเทอร์โบทีนี้มาซึมตรงนี้ครับรถใครที่ออกมาซึมตรงนี้นี่ ทีนี้ส่วนมากครับ จะมาซึมตรงนี้กันครับ น้ำมันจะมาซึมตรงนี้ เพราะว่าน้ำมันมันเหลวเหมือนน้ำครับ ก็ผมแนะนำครับ เพราะว่า แนะนำให้ใช้เบอร์20-50ครับ หายเลยครับ น้ำมันไม่ออกครับตรงนี้ เพราะว่าน้ำมันมันจะหนืดขึ้นครับ มันจะเวลาโดนความร้อนมันจะดีครับ มันจะไม่เหลวเหมือนน้ำง่ายๆครับ ถ้าเป็นเบอร์15-40มันจะเหลวเหมือนน้ำ ผมลืมถ่ายให้ดูครับ ตอนที่ผมถ่ายออก ถ่ายน้ำมันเบอร์15-40ออก มันเหลวเหมือนน้ำเลยครับ ถ้าใช้เบอร์20-50นี่ ตรงนี้นี่ไม่ออกครับ เพราะว่าเครื่องเราครับ มันไม่ได้รองรับเทอร์โบมาครับ ทีนี้เรามาใส่เทอร์โบ ทีนี้มันก็รอบมันก็จัดขึ้นครับ เราก็ต้องใช้น้ำมันครับ น้ำมันที่มันหนืดขึ้นครับ ถ้าน้ำมันเท่าเดิมนี่มันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าการสึกหรอของเครื่องยนต์ครับ มันสึกหรอเยอะกว่า ถ้าเราใช้20-50นี่มันจะพอดีครับ เพราะรอบเครื่องเราก็จัดครับ <coughs> ก็ใช้น้ำมันให้มันหนืดขึ้นครับ แล้วก็อีกอย่างครับไอเรื่องนี่ครับ น้ำหล่อเย็นครับ อย่าให้ขาดครับ น้ำหล่อเย็นก็แนะนำให้เป็นของดีๆหน่อยครับ ผมเห็นเขาทดลองน้ำยาหล่อเย็นครับ ที่ช่องสยามมอเตอร์สปอร์ตครับ ที่เขาทดลองครับ พบว่าน้ำมันของ Liqui Moly ครับ ของโตโยต้าครับ ที่มันทนอุณหภูมิความร้อนได้ดีครับ ผมเห็นเขาทดลองอยู่ ยี่ห้ออื่นไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ ก็ดีเหมือนกันครับ แต่ว่าของ Liqui Moly ครับโตโยต้าครับ ที่มันทนความร้อนได้ดี เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อของโตโยต้ามาอยู่ครับ เพราะว่าของโตโยต้ามันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่ของ Liqui Moly น่าจะราคาสูงอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะเช็คราคาใหม่อยู่ อันนี้ผมใช้เป็นของธรรมดาครับ ของตลาดครับ เดี๋ยวจะลองของคูโบต้าไอของโตโยต้าอยู่ครับ รถกระบะโตโยต้าครับ ก็กรองครับ อย่าให้ตันครับ ตะแกรงอย่าให้ตัน นี่ครับ เวลาผมจะมาถ่ายให้ดูครับ เวลาติดเทอร์โบเราจะดูแลรักษายังไง ไม่ให้เครื่องร้อนครับ ผมก็แต่ก่อนผมใช้เป็นโบ VGS ครับ เดี๋ยวนี้ผมใช้เป็นโบธรรมดาครับ <coughs> VGS นี่ร้อนแน่นอนครับ ยังไงก็ร้อนถ้าคุมบูทไม่อยู่ครับ ก็ขอไปครับผ่าจะไม่ โครงนี้เป็นโครงไม่มีเวกเกตคุมครับ เป็นโครง ที่เขากึงมาแล้วครับ ที่เขาคำนวณมาแล้ว ที่วิศวะเขาคำนวณมาแล้วครับ ว่าให้ ได้รับบูทเท่านี้เท่านี้ครับ ไม่มีวิกเกตคุมครับ ก็ใช้ดีครับ เครื่องไม่ร้อนครับ เป็นเทอร์โบไมโครครับ พี่เล็กจัดให้ครับ มันก็เท่าๆประมาณเท่าๆ รุ่น M85 ครับเท่าๆกันแหละ <coughs> อันนี้มันเป็นเหมือนโครงซิ่งครับ <laughs> คล้ายๆกันเลยครับ เหมือนโครงซิ่ง ที่เขาใส่รถฟอร์ดกันนะครับ ใส่รถฟอร์ดใส่รถหกล้อกัน ครับ ก็โอเคครับ เสียงก็ใช้ได้ ครับก็ให้ดูครับการเดินท่อของผม ครับท่อดูดจากกองเป็น2 นิ้วครึ่ง มาหาเทอร์โบ ท่อส่ง ก็เป็น2 นิ้วครับ ท่อกรองอากาศ ไปหากรองแก้วครับ เป็น2 นิ้ว ก็ออกไปหา2 นิ้วครึ่ง ตัวนี้ก็เป็นยางเดิมครับ มันจะยางเดิมมันจะโค้งลงอยู่ผมตัดออกพอดีครับก็เดินไปแบบนี้เลย ถ้าตอนแรกผมเดินไปแบบนี้ครับ ไม่ได้ครับมันติดข้างบนครับ เพราะว่ามันเป็น2 นิ้วครึ่งครับ ถ้าเป็น2 นิ้วไม่ติดหรอก ผมอยากได้2 นิ้วครึ่งครับ ก็ประมาณนี้ครับ จะมาบอกวิธีการรักษาเครื่องยนต์ครับ ไม่ให้ร้อนครับเวลาทำงาน ถ้ารถคนไหนที่ติดเทอร์โบแล้ว เวลาปั่นครับ ร้อนเกินครึ่งนี่ โอ้ยอันตรายนะครับ ร้อนแบบนี้บ่อยๆไม่ไหวครับ ก็ลองใช้ น้ำมันเครื่องเบอร์ 20-50ดูครับ เหมือนผม <coughs> ผมใช้เป็นของคัตตอนครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับ <laughs> แต่ว่าผมถ่ายให้ดู นี่ครับผมใช้ของคัตตอนครับ 20-50ครับ สำหรับรถบรรทุกหนักครับ ใช้งานหนัก เพราะรถไถเราก็ใช้งานหนักอยู่แล้วบวกอีกเทอร์โบอีกครับ รอบมันจัดขึ้นครับ CRB ครับ เทอร์โบแม็ก รถเราใช้เทอร์โบก็ใช้เทอร์โบแม็กครับ ยืดอายุ การใช้งานครับ นี่แหละครับผมใช้ตัวนี้แหละ ถ้าแรกใช้ 15-40มันก็ยังร้อนอยู่ทีนี้มาใช้ 20-50หายร้อนครับ หายร้อนน้ำมันก็ไม่ซึมตรงนี้ด้วยครับ น้ำมันก็ไม่ซึม มาลองใช้ดูครับ ก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรครับ แล้วก็อีกอย่าง ปัญหาความร้อนก็คือนี่ครับสายพาน ให้เราดูด้วยว่ามันตึงหรือเปล่าครับ ดูด้วยถ้ามันไม่ตึงก็ นี่ครับน็อต เบอร์12ครับคลายออกตึงสายพาน ครับวิธีแก้ปัญหาความร้อน ก็ลองไปทำดูครับรถคนไหนร้อน ก็ไปลองเปลี่ยนเบอร์น้ำมันดูครับเพราะว่า รถเดิมเรามันไม่ใช่รถเทอร์โบมาครับมันเป็นเครื่องธรรมดามาทีนี้เรามายัดเทอร์โบทีนี้มันจัดกว่าเดิมครับ เราก็ต้องเปลี่ยนค่าของน้ำมันเครื่องใหม่ด้วยครับ ก็เหมือนรถแต่งเลยครับ เหมือนกระบะที่เขา remap ครับทำเครื่องมา อัพ เครื่องอัพอะไรมาเขาก็เปลี่ยนเบอร์น้ำมันขึ้นครับ ให้มันเดินกว่าเดิมครับให้เครื่องยนต์มันรองรับได้ ครับวิธีแก้ปัญหาความร้อน <coughs> เทอร์โบไหนมันก็ติดได้หมดแล้วครับ งานไถงานวิ่งบนถนนไม่ร้อนหรอกครับ แต่ว่าถ้างานปั่นนี่ร้อนแน่นอนครับ ถ้าเทอร์โบไม่ดีเทอร์โบไม่ ตรงสเปคกับเครื่องยนต์ครับถ้า โบใหญ่กว่าอย่างนี้หรือเป็นโบที่ใหญ่ หรือโบ ที่ไม่ได้สเปคเครื่องยนต์ครับมันจะร้อนครับเวลาปั่น คลิปนี้ผมก็ถ่ายให้ดูครับ <coughs> อย่างก็กรอง น้ำมันเครื่อง น้ำหล่อเย็น สายพานครับดูให้ดีครับ ถ้าเราทำไอ้แล้วก็หม้อน้ำครับเพียงหม้อน้ำเป่าด้วยนะครับ ถ้าทุกคนทำทุกอย่างแล้วไม่หายร้อนก็ให้ไปเช็คที่วาล์วน้ำครับ เช็คที่วาล์วน้ำเช็คที่ปั๊มน้ำครับ ว่า มี อะไรเสียหายหรือเปล่าครับ ถ้า เช็คเบื้องต้นแล้วไม่หายครับ ของผมก็หายแล้วครับ เป็นที่เทอร์โบครับของผม โอเคครับคลิปนี้ก็มาพูดเรื่องวิธีแก้ปัญหาเครื่องร้อนแล้วก็การเดินท่อของผมครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่อง YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์เลยครับ ก็ถ้ามี เคล็ดลับดีๆอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ นี่ให้ลืมดูอีกอย่างครับ ครับสายน้ำมันผมใช้เป็นของ สายเขาถักอย่างดีครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาครับ ถ้าใครได้ดูว่า ถ้าของใครร้อนครับ คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์ให้ครับ วิธีแก้ปัญหาความร้อนรถที่ติดเทอร์โบครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ